เช้านี้ที่สวน GM88 หรือชื่อยาวชื่อเต็มก็คือ สวนลูกไม้หล่นไม่ไกลพ่อ gm88 เช้านี้ลมแรงมากทุกคน ดู ต้นหญ้าปลิวไสว เป็นลมหนาวด้วย โหปะทะหน้าเลย ความรู้สึกเหมือนอยู่บนเขาค้อภูทับเบิกเลยทุกคน ลมหนาว ลมเย็น แต่ไม่ใช่ลมทางเหนือนะทุกคน เป็นลมทิศเนี่ย ที่พระอาทิตย์ขึ้น ทิศตะวันออก แต่ก็มาทางนี่แหละ เฉียงเฉียงมาจากทางทิศเหนือ อากาศดีมากเช้านี้ ดูทองอุไรพัด ลมพัดโยก ปลิวไสว นี่ ต้นตะขบ สวยงามมากทุกคน อากาศดีมาก